เอายังดีครับ เต้าหู้ใส่เครื่องบ่
ใช้เครื่องผลงานแล้วดูจะเป็น
อันไหนครับ สีเขียวบ่
ชาเขียวมื้อนี้คือสิมีอยู่
ชาเขียวมีอยู่
อ๋อแก้มือเลย
<laughs> มีอยู่เอามาแล้วบ่ทันได้เทใส่
ชาเขียวธรรมดาบ่ใส่เครื่อง
ถุงหนึ่ง จักตัวยายสองบ่ สิบเจ็ดบาทครับ
นี่เนี่ยเจ้าเราทันสมัยเนาะ เขียนว่าปาท่องโก๋ อยากยัดได้
ผมเกี่ยวชีวิตอะไร ผมมาเลยก็หน่อย
แล้วนอนอยู่ไส แล้วเดินๆจังแล้วเขามาหาจัง เขามาอยู่ ถ้าเขาบ่ค่อยเห็นเรา ไปไสมาหนาจัง คนเขา นอนนอนนอน นอน ก็เขาประกาศเมือง ก็ได้
แค่นี้มั้งครับ
ในเครื่องสอง
ยี่สิบครับ
อันนี้ขายยังไง
อันนี้สามตัวห้าบาทครับ
เอาสิบบาท
ครับ ขอบคุณครับ
สองถุงก็ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสามตัว
ครับเดี๋ยวรอสักครู่เด้อ
ปลาขิงถุงหนึ่ง ปลาตังโกเอ้ยเต้าหู้สอง
สองทิ้งหนึ่ง ข้าวโพดชุดหนึ่ง
ปลาตังโกถุงหนึ่ง
บ่ได้ยังมากิน
นี่ตกแห้งเลย แห้งเลย นี่โอ้แห้งก็น้ำนี่อันนี้เต็มเลย
เอาบ่ฮู้
บ้านบ้านจานบ่แห้งเลย
แค่ถัง ลอกน้ำได้ถังเกือบเต็มถังของเรา ที่น้ำแล้วป่ะนี่ คือว่าหมองมันบ่ตกเด้อ มันตกเป็นหมองเลยคือว่าเลย มันตกเป็นบ่ตกว่า
เอ้าอะไรเรื่องงานเนาะ
เอาพะไยเอาอันนี้จะบาทครับ
สิบบาท
สิบบาท
เป็นอะไร เป็นคนจังหวัด
อันนี้เป็นยี่สิบอันนี้สิบบาทเป็นสามสิบบาทเอาเติมกันได้เด้อ
เงินอยู่ประมาณ
อ่านว่าไม่มีอย่างนี้เนี่ย งาดำมีบ่
งาดำมีครับ
เออเอางาดำสามถุง
ไม่เครื่อง
เครื่องเครื่อง
ใช้เครื่องงาดำ สามสิบ
เอางาดำบำรุงสุขภาพ
ครับ
เอาเอาเครื่องดอกได้แล้วยังไม่ได้
ครับผม
เออ
พะไยก็เอาบอกพะไย
เอากันละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมเอิ้นเด้อ
ถ้าพ่อเราขาวมาขายแล้วมั้ง
เราขายก็บอกขายเขาเท่าไหร่หรอก
ลูกเมียแล้วมันสิเราเราไม่ได้พิษประเทศเลย
ว้าว เท่าแล้วเท่าแล้วเราเอา
เราขาวกินย่ำขึ้นก็ได้ย่ำเช้ากับบำรุงจังหน่อย
เท่าแล้ว
เนาะพะไยเนาะเราขาวย่ำแรง
เท่าแล้วเราเอา
อันนี้ย่ำเช้ากับบำรุง
รวยไหม โอ้มันรวยที่ได้กี่ของมัน
เขากินมันกิน
มีเรื่องแม่วันนี้กินน้ำรวยอะเนาะ
แต่ว่าบ่กินมันบ่มีแรง
เท่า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 
กินไปนอนเล่นว่า
กินไปนอนเล่นโอ้โหก็หันคือเลขคือกิน
เออนั่นแหละ ย่ำเช้ามาบำรุงย่ำ ย่ำเล็กย่ำแรงก็หากิน อันนี้ตัวนึงว่าสังขยา
ก็ถือว่าเขา
สิบยี่สิบสามสิบ สามสิบบาทของพ่อใหญ่เอาอย่างครับ
ตัวนี้
ปลาอย่างเดียวบ่ครับ
เอาไปอย่างเดียว
จักบาทครับพ่อใหญ่สามตัวห้าบาท
สามตัวห้าบาท
แมนสิบบาทได้หกตัว
เอา
ยี่สิบบาทได้สิบสองตัว
เออเอาเอายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเออ
เอาใจยะ
อ่า แปด
เอาน้ำสองถุง
สอง
ไม่ใช่จำใจก็
สองถุงนี่ใส่เครื่องก็พ่อใหญ่
เอาธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
เดือนสังขยา
ครับเดี๋ยวรอสักครู่เด้อเดี๋ยวผมนึ่งให้ ถึงคิวแล้วครับ กำลังห่อหนังคิวคนเข้ามา
แม่ก็กินนี่ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวครับพ่อใหญ่ยี่สิบสามสิบสี่ สามสิบสี่บาทอ่าบำรุงเฉยๆน้ำเปล่า
คือเราเขาไปนำน้ำเสียดีเนาะเดี๋ยวเมาตีกันมันไป
อันนี้ยายได้ยายใส่บาตรตอนที่ผมมา
ครับ
น้องปังสิ
ปัญหานะ
มันบ่ได้กี่บาท
มันคือปัญหาของมัน
เดินทางไป
นะ มันเดี๋ยวว่าเองนะเรื่องก่อนเรื่องพัน
ฟังกินกับสังขยา
เรื่องแห้ง ตอนเรื่องแห้งว่าบ้านี่
เนี่ย
นะก็ไม่รู้เคยบ่
น่าจะว่าเมื่อบาทนี่ละ
เรียกไปบ้านนะ
อย่างนี้มันก็สิได้ไป แต่ว่าจะมีเป็นกัน
เห็น
แล้วเหตุงาน
อันเคียงหวานหน่อย
เห็นบ้านนี่
แล้วไปเนี่ยไปไปวันไหนไปนอนไม่เห็น
บ่ไอ้ไปอันนี้อยู่เขาเรียนภาษา
ไปไปที่นี่นอน
เขาไอ้นั่นนี่เขาว่าเขาให้เรียน
ไปสองคน
เขาคนเขาสิมาหาพันสิ้นเดือน สิ้นเดือนนี่ก็ต้องไป
ไปเดี๋ยวเรื่อง
นี่ยังที่ไหน
ที่มาใช้แน่ แต่ว่า
กูกูนะที่ไหนที่ไหน
เดี๋ยวงานเนาะ
ไปเฮ็ดงานแล้วไปได้เดือนนะ
ผู้ใด ดู
ที่ป้อยป้าน่ะ
ไปบนไหนสบาย
งานสบาย ไปเขาเดียวก็มีเงิน
ไปหนวดนะ
ไปที่เงินเลย
มันไปไอ้นั้นไปเฮ็ดงานไอ้นั้นแบบนี้มันเฮ็ดงานเกี่ยวกับไอ้ อิหยังก่อน ของตกแต่งบ้านไหมมันต้องไปตรวจงานตลอดเขาก็เลยมันต้องเรียนภาษานำ
ได้กี่ก็มาขาย
ครับ
อืม
กำลังมาลอง
ว่าไปขายเดี๋ยว นี่ขายอยู่เปลี่ยนมานะ
แม่นครับแล้วก็อันนี้มาขอลูกเลยกลับมาบ้าน
อืม
เอาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เตาบ้านได้ดีว่านะ
แม่นอยู่ค่าใช้จ่ายก็ลดหลายเติบ
ขายมา
เออ
อยู่
เหลือหลายกว่า เมื่อบ้านเฮาขายดีเลย
ไปขาย
เราอยู่บ้านเด้อเด้อ
อันเขาเห็ดแจกเขาจะเห็ดอันจ้างไปนานเดี๋ยวเขาจะเช่าถือเขาเห็ดกุ้งจีตลอดนี่
แบบไปไหน
รอเฮ็ดเฮ็ดรสชาติแบบนี้ตลอด
นั่นนะ
ขายดี
เขาเสียเตะ
เอาเขียวเขาเขียว
ผ่านอยู่ผ่านอยู่แม่นว่ารสชาตินี่
นี่บ่ เอาหัวเขาเอาเขียวนี่
เออบ่ได้ง่ายเขาบ่ได้ไม่
บัวเปล่า
เขาแถวแน่นอนเนาะจัดระเบียบ
ใส่บาท
เออ บอกแต่เด็กหน่อยเขาเขียวคนใหญ่บ่เขาเขียว
อันนี้เขาอัน เขา
ไหนลอง
ก็เล็กแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ย
ยี่ห้าสามห้า
เด็กหน่อยแต่ละเด็ก
ของเขาเมื่อวาน
สี่สิบสอง
ที่ห้าพัน
ปั๊มมั้ง
ก็ยังว่าพิมพ์ไว้ก็ได้
ของหมู่บ้านลูกชายมาซื้อ
เขาเราทางเลยทางหัวทางกลางเลย
ปั๊ม
ที่ของสาวก่อนเรา
ปั๊มปั๊มไงนะ
อย่างนี้ก้อนหา คุณมาคุณนี่ว่าหนูทุกคนอยู่นี่ ห้าบาท
มันหายหลายละเด้อ
อย่างเดียวป่ะ
อันนี้
บัดลงก็หาย
ไงที่ข้างเข้าอยู่
อืม ปั๊มเข้า
เออเขาถอดเอาทางกลาง
ไอ้นั่นของบันไฟก็หายบางกลางหลาย ของตำบลไผ่
ได้ว่าถอดเราต่าง
ถอดเอาแก้นข้าง
เอาเกียร์ก้าง
เอาหัวเอายิงไป
งาดำสามป่ะ
ครับครับตัวดูเอาไว้
เอาละเออมันยื่นซ้ำเฮาอยู่
ไม่อยู่อยู่ตรงอยู่ทางบ้านใด
ยื่นซ้ำเฮาอยู่อันบ่หัวเฮาบ่แต่มันไปเห็นยังยังมันยืนอยู่ต้น
ทางทางไหนทางเข้า
อืม มันเข้าไม่ได้เนาะ
ทางเข้าไม่ทางไหนมันมาหลังเอามือ
มันตื้อทางคุณว่ามัน ไปทาง
มันทางคุณละมันไปทางคุณละ
ทาง แล้วเอา
อันอยู่ทางไตอยู่
ไอ้สิว่าทางไหนดอกอันนี้รถ
โอ้โหเรามันทำทุ่งคือ
เออ
มันเอาไว้ก็ได้ยังไง
ไอ้ที่คือบ้านนั้นนะเขาเอารถจากกันมาเขาจะอยู่
ปั๊มบักหาหัวพันกันจะถอดมา
นั่นกัน
ถอดไว้
เอง
เออบักไงนั่นลายันมันถอดหนี
ละเขาอยู่กันเอาไว้
ก็เลยถอดมาไว้
เขาอยู่คนเอาไว้
จังว่านั่นหรอ
ไปคนไหนเนี่ย
โคตรผลไปผลมาเดี๋ยวเรื่องของเรื่อง
ยกแล้วไง
อันมื่นอันมื่นอันนี้
ก็เล็กก็ใหม่ๆดีๆอยู่เนาะอยู่ทางไต มันลงไปอะไรมันหูเป็นคนบ้านเขา
มันมามันยืนเนี่ยเขาไม่เอา นี่ก็เขาขอด้านหน้านะเขาเขาทำกันนี้
แค่พ่อ
สองเดือน
พ่อซองเลยซองเขาบอกว่าเป็น
มันเอาเอาไปใส่
เดี๋ยวยายไปที่นี่ก็ไหน
ไอ้เราของเขาเขาว่ามันเขาใส่
เดี๋ยวจะบาทที่มีเดียว
เขาแก่เขา
เอาไปเก็บ
เขาจะแก่
เรียกว่าเอาไปใส่
เขา
เดี๋ยวไม่บอกไปเนาะ
เขามีเลย มันเป็นแบบ
เออ
ไม่มีเลย ไม่ไปลูก ไม่ไป
เอาเด็กตัวนั้นมันสามสี่พันสี่ไว้พอ ก็ได้แล้ว มันตัดแขนตัดขาหรอ
เออ
คุณเคยเอาบุตรไถใหญ่ไถหรอกมันบอดี้เอาไปไถหน่อยขาด
เอามันประมาณ
เป็นไอ้สามสิบสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้า
ครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมตักให้พระก่อนเด้อ ครับ อันนี้เจ็ดบาทสามถุงยี่สิบครับ ของยายเอาอะไร เต้าหู้ใส่เครื่องบ่ จักถุงครับ อืม
เขาไปทำเครื่องเครื่อง
เอายายใส่ให้เลยใส่ให้พระ
เอาให้เจ้าของนี่เด้อหลานเต้าหู้เด้อ
ครับ บ่ไหว อย่างเดียวบ่ยายสองอันยี่สิบบาทครับ
เอาเอาสองถุงก็ได้ ต้องเครื่อง
ลงเครื่องสองถุงบ่ครับ ครับผม
แล้วก็ปลาตกโตนั่นตัวละเท่าไหร่
สามตัวห้าบาทขอบคุณครับ สามตัวแล้วก็เต้าหู้สองเนาะเป็นยี่สิบห้าบาท หมูเหมือนเดิมไหม เอาเหมือนเดิมไหม
เอาเต้าหู้สองถุงลูกด้วยแล้วก็
โอ้
โต๊ะสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้า
โอเค
ตังตัง
ใส่บาตร แล้วก็นุ่มหยังบ่บ่หู
นี่วะ
เอาขนมไปใส่บาตรขนม
นี่ขนมครก
ตาละเอาหัวใส่บาตร ให้หลานไปโรงเรียน
เฮ้ยเบิ่งหนังมวย นั่งเบิ่งวัดตา
ตาความยาวป่า
วัดตาความหัว
ห้าบาท
ที่บ้านคือเฮาคือบ่ประกาศ
ขอบคุณครับ
ประกาศที่หยัง
ฝากไป
เป็นยังจะมาปากซอยประกาศ
ให้หนึ่ง
ไม่ใช่เอาอย่างก่อนครับ
เอาเอาน้ำเต้าหู้ละ
ใส่เครื่องบ่บ่ใส่
ซื้อ
ซื้อๆถุงหนึ่งเนาะ
เออ เอาตรงนั้นใส่เครื่องน้ำมัน
อีกถุงหนึ่งใส่เครื่อง ได้ครับ
ไม่ใส่เขาลองมึง คนทอน ไปเครื่องกันแล้วข้าพ่อคนเขา
อ๋ออันนี้ของผู้เฒ่าอันนี้ของเด็กน้อยวะ
เรียน
เรียน เอาปลาต้องโขครับรถแค่นี้ อันนี้สิบเจ็ดบาท ครับผม เออ
สามสิบห้ามันบ่
เมนครับสามห้า
ปลาท่องโกใส่ช็อกโกแลตสอง
ช็อกโกแลตสองตัว รอสักครู่ครับ หนูรอบอนี่มไหนละมสอง
แล้วก็เอาตัวเล็กเป็นห้าบาท
ห้าบาท อืม เอาครับได้แล้วครับ สามสิบห้าตอนห้า ครับผม สิบห้าครับ ตอนสาม ครับผมอ่า เจ็ดกุ้ง ถุงนึงเหรอครับ
เอาไหนทิ้งเลยไปทิ้งกัน
อันนี้บอก
นมสองตัว
สามห้าครับ ขอบคุณครับ
ปิดไว้รถยังปิด เอาท่านเอาไปครับ
ไปยังเอาอย่างบ่
เอาเต้าหู้ธรรมดาจริง
โอ้โหธรรมดา
ไม่เอาก่อน เขากินก่อนไม่ได้
ครับบ่เอาอันนี้ขึ้นหรอเอาบ่ทำบ่เอาแต่อย่างเดียว ถุงถุงนึงบ่ครับ
ครับ บ่หวานหรอ
เมื่อวานบ่ หมาน้อยนะ โอเค ไม่เอาอย่างครับนี่
ไม่เอาขนมจังเลย
อ๋อนี่บ่แล้วแล้ว ผมก็หอยจนลืมเลยดิ
ผมผมผมลืมเลย
ครับ เอาลืมได้ถุง ครับ
เอาจ้องนี่เด้อสังขยานี่สัง
ครับ
ชอบว่าชื่อว่าชื่ออะไรว่าชอบว่าจะมืดหนา
จองไว้ก่อนใช่ไหม
เอาพูดทางเขาตัวคนดี ชอบผม
อย่างเดียวป่ะครับ
แล้วก็เอาเอาน้ำพริกอะ
ไปน้ำกันได้ปะ
ไปได้
สี่ห้า เป็นยี่สิบห้าบาท
เอาน้ำพริกน้ำถุง
น้ำขิงซื้อๆป่ะ
แม่น
ยี่ห้าสามห้า
เอาน้ำเต้าหู้ถุง
ใส่เครื่อง
แม่น
สามห้าสี่ห้า ยี่สิบบาทเนาะ
ห้าบาทแม่นบ่
สี่สิบห้าครับ
เอาเอาเอามีใจมันสิ
ขอบคุณครับไปแล้วเนาะคนหน่อยไปโรงเรียนแล้วบ่ นมบ่ครับ
เอาละที่ตัว
อ่าสิบบาท
รอน้ำตาลรอน้ำตาล
ขอบคุณครับ อ้าว
นั่น
ใส่เครื่องสองถุง
จ้ะ
ใส่นมเอาบ่
เอาขึ้นไปจ้ะ
เอาปุ่น
มันบ่อยู่จะฟ้อง
ตะโก
เอา บาท
ครับสิบบาท
เขาไปโรงเรียนได้เต่า
อ๋อ เรียนในรัตนาบ่
บ่ มันยังก็จะไปกัน
เอาเอานี่ครับไปเห็นน้ำเด้อ
บัตรความดันนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ยายเอาหกถุง
ถุง
กะกะของพี่ว่าไง
บ่เอาอันนี้สาม
เอา จักเอาเครื่องเอาบุหลักใส่ไปโหลดละใส่ใส่สามอย่างเลยนะไปโหลด
เป็นหกถุงคือกันเบิด
เออเออเออ
ได้
ง่ายๆดิก็ต้องง่าย เราเปล่าไปก่อนเขาร้านเราเออ เอามาโป๊จะโต เออ
กระโปรงสิบบาทเนาะ
ได้ละที่ทานละสิ
ห้าเนี่ย
ทาน
นึงก็ให้จอน
เออ ได้ปะโป๊น่ะมัน
ไม่ว่าหลอด
ว่าบ่
ไปก็ไม่ได้
แม่
สามสิบครับ อ๋อเจ็ดสิบ
ย่าสิจ่ายคนละเทื่อหรอกเพราะว่าไปสิทานไปเรื่อย
ขอบคุณครับ
รถมา เนี่ยเงียบเงียบไปนะไม่ต้องมาเลยนะหมายความว่าได้จ่ายเด้อคือมา
เราจะเราจะเรามาเรามา สมมติว่าวันอาทิตย์ก็มาเลยเนาะสมมติเออประมาณอาทิตย์ อาทิตย์ละ
มีหวานหน่อยป่ะครับรอหวาน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน
เออจะไม่อยากละ
ไป เอาจับเราให้หน่อย ตำเกลือจะหวาน แม่เอา
เอาที่เจ้าไหนบ่ล่ะตามเลย
ขิง
เอาขิง
เพราะว่ามันบ่มันหวานมันตำเกลือหวาน
เอาเพิ่มหวานเหรอ
บ่ได้ถึงหวานหมายถึงว่าตำเก่า
อ๋อซ้ำเก่าเนาะ
ยายบ่ได้หวานมันหวานเราบ่กิน ถ้าไทยก็สิบบาทใช่ไหม
ชาไทยนี่สิบบาทชาไทยเครื่องสิบสองครับ
เอาใส่เอาใส่เครื่องแบบนี้
นี่ชาไทยตัวนี้อันนี้อันนี้ชาเขียว
อ๋อไม่ใช่
ครับแล้วก็งาดำน้ำ
ยายก็สงสัยอยู่มันคือหยังยายก็บ่ได้อ่านบ่ได้อีหยัง
สิบบาท
นมชาก็ได้ชานม
คน
นมชาเขียว
นี่ครับเบิดแล้วครับเมื่อกี้เอามาเต็มถังอยู่มัน ครับ
เอออยู่ไกลๆยายเฮ็ดหยังอยู่
นี่เจอน้ำเป็นสายเนาะ
เสียเสียเย็นเนาะ
คนรวยเขาจะได้รับคือมันคนถูก
เสียเย็น
อันนี้เลย
จะมาแบบ
เปล่าเปล่า
แกนั่นเราแกรอด
เอาป้าบ่เอาป้า
เอาเอาปลาตะโกป่ะนี่
บ่
เอาเอาเหลืออยู่นี่เหลือฟัง เหลือฟัง
ว่าดันว่าดันไปขึ้นรถเขาสิไปถูกกันเนาะ
ว่านี่คนรวยกับเขาตั้งในมันหยังลูกไปหอดญี่ปุ่นมันยังไงเอา
มัน ไม่ใจหรอกนะ
ลูกทำงานต่างประเทศได้นี่
ก็ทำรถทำรถบัสนี่โอ้ทำรถอันสู่เราก็คือกินไปหนามือที่คันเลยเพราะนี่อันเงินน่ะเนาะไปขึ้นรถสมัยนั้นเราปะโตเราต้องเป็นการเห็นไป แล้วแต่เราว่าเราคุยเราเนี่ยแบบพวกอะไรเนี่ยเขาเลยเนี่ย กันเราก็ว่า จะมาคุยก็จะเอาไรนี่ มันไม่เงินคนอันนี้บอกเราคอยตำรวจคันนี้ ก็คือกินไปหนามือที่คัน แล้วเราแล้วก็รวยเขาบอกเขาก็เลยมาแล้วเราไม่นั่นก็เป็นเรา มันบ่พอ
โอ้ยพ่อกับขายไว้อยู่ได้เหรอพ่อกับไว้อยู่
เขาส่งกันนี่ว่า
ของอยู่
บ่ของตำหนิเขาสิท่านเขาคนละเขาหัวติด มาขายดีขายได้
ได้ที่จ่ายคนละเทื่อเด้ออันนี้
อันนี้ชุดนี้
ค่ะ
สี่สิบหกสิบ ครับอันนี้สามสิบพร้อมนี่ ขอบคุณครับ
ใส่บาทนะยาย ไปบ้านเปื่อยไปฝากไอ้ดอนแล้ว
น้ำพริกสิบแล้วครับ ปลาโกของไม่เอาหาบาท
นี่
ลึกเลยถ้าใส่ถุงนึง ปลาโกมาเหลือได้ เหลือแต่ตัวใหญ่คุณครับ
ไปยังนั่น
ใส่เครื่องมาครับอันนี้
อันใส่ยังก็ได้ที่สองบาท
สิบสองบาทนี่ใส่เครื่องสี่อย่างนี่ได้เลยแล้วแต่เลือก ใส่เนาะ เป็นยี่สิบสองครับ ครับขอบคุณครับ ของยายเอาอย่างเดียวบ่ เอาโอ้ห้าบาท อย่างเดียวห้าบาทขอบคุณครับ
น้ำขิง
ขอบคุณครับ
ถุงนึงน้ำเต้าหู้
ใส่เต้าหู้บ่
บ่
เต้าหู้ใส่เครื่องไหมครับ
บ่
ไม่ใส่เครื่อง
ยังเหลือได้กี่บาท
ได้ห้าบาท
อืม
ครับ
เดี๋ยวปลาอันนี้แยก
อ๋อนั่นแยกถุงบอกอันนี้ใส่น้ำกันได้บอก
เออแต่ทำเป็นสองถุงเออทำ
อันนี้ใส่กับต้อง
อันนี้เดี๋ยวเออรวมกันอันหนึ่งนี่เนี่ยถุงหนึ่ง
อ๋อ
เออไปฝากเขา ไปใส่นี่สองตัว
อันนี้สิบห้า
อันนี้ อันนี้ใส่รวมนี่เลย
ครับ สิบห้ายี่ห้าสามห้าสี่สิบสอง สี่สิบสองบาทครับทอนห้าสิบสอง